Welcome to สื่อการเรียนการสอน รายวิชาภาษาอังกฤษอ่านเขียนเบื้องต้น รหัสวิชาพอต หนึ่งสองศูนย์ศูนย์หนึ่ง ระดับประถมศึกษา จำนวนสองหน่วยกิต เรื่องกลุ่มคำ ประโยคเดี่ยว สัญลักษณ์ เครื่องหมายเกี่ยวกับตนเอง ครอบครัว โรงเรียน สิ่งแวดล้อม อาหารเครื่องดื่ม เวลาว่างและนันทนาการ สุขภาพและสวัสดิการ การซื้อขายและลมฟ้าอากาศ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภออู่ทอง
คลิปนี้เราจะมาฝึกแต่งประโยคขอร้องนะคะ ที่เป็นประโยคสุภาพ ขอร้องขออนุญาตนะคะ พูดแล้วไม่มีคนอยากปฏิเสธค่ะ ถ้าเราพูดเพราะๆเนาะคำแรก please please แปลว่า กรุณาได้โปรดนะคะ เป็นเบสิกหรือพื้นฐานของคำสุภาพเลยค่ะ ไปฝึกแต่งประโยคกัน ประโยคแรก Please open the door. Please open the door. กรุณาเปิดประตูด้วยค่ะ Please open the door นะคะคำว่า please นะคะ เป็นคำที่ควรใช้ให้ติดปากให้ชินปากนะคะ ถ้าเราไม่มีคำว่า please มันจะกลายเป็นประโยคคำสั่งไปเลยค่ะ เช่น open the door เปิดประตูสินะคะ พอเติมคำว่า please ก็จะเป็นกรุณาเปิดประตูหน่อยค่ะนะคะ Turn on the light please. Turn on the light please. กรุณาเปิดไฟค่ะ เปิดไฟให้หน่อยค่ะ Turn on the light แปลว่าเปิดไฟนะคะ Please wear mask. Please wear mask. กรุณาสวมหน้ากากด้วยค่ะ เป็นประโยคสุภาพนะคะ ถ้าใส่ถ้าพูดว่า wear mask ก็คือใส่หน้ากากสินะ พอมีคำว่า please นะคะ ก็สุภาพเลย Please wear mask กรุณาสวมหน้ากากด้วยค่ะ Sit down please. Sit down please. กรุณานั่ง เชิญนั่งเลยจ้า Please pass me the sugar. Please pass me the sugar. กรุณาส่งน้ำตาลให้หน่อยค่ะ ประโยคสุภาพต่อมา Would you บวกกริยาช่องที่หนึ่ง Would you แปลว่าคุณช่วยจุดๆๆหน่อยได้ไหม Would you check it for me please? Would you check it for me please? คุณช่วยตรวจสอบให้ผมหน่อย Check เป็นกริยาช่องที่หนึ่งนะคะ Would you check it for me please? ใช้ในที่ทำงานก็ได้นะคะ ประโยคนี้
ตอนนี้เรามาถึงบทเรียนสุดท้ายของหน่วยการเรียนรู้ Travel แล้วนะคะ ลองทายกันซิว่าเรามักจะเห็นอะไรในแต่ละสถานที่ทุกๆแห่งที่เราไป สิ่งนั้นคือ ป้ายต่างๆนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือประเด็นที่เราจะพูดถึงในวันนี้ด้วยกัน Now we shall look at the words in our vocabulary section. Let's learn the meaning of each sign together. ตอนนี้เราอยู่ในช่วงคำศัพท์ประจำบทเรียนกันค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้ความหมายของป้ายแต่ละชนิดกันเลยนะคะ
No left turn. This sign means no left turn. No parking. The no parking sign means people cannot park cars here. No food and drinks. There's a no food and drinks sign in front of the library. No photograph. We cannot take a photo when we see a no photograph sign. No pets. There's a no pet sign at the supermarket. No smoking. The no smoking sign means people cannot smoke at that place. Toilets. Look for the toilet sign and you'll find the toilets. Elevator. There are elevators in that direction. Exit. The exit sign leads outside.
ภาษาอังกฤษไม่ได้ยาก เพียงแค่เราต้องหมั่นฝึกอ่านฝึกพูดฝึกเขียน อย่างสม่ำเสมอ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ